นะแล้วมาอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับอัศจรรย์ที่พระองค์กำลังทำในคริสตจักรyookprakun และเรารู้ว่าพระองค์นั้นทำอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเรานั้นเนื้อหนังเราหนาพระเจ้าเราเมื่อเราอดอาหารอธิษฐานเราได้รับรู้ว่าพระองค์นั้นคอยเราอยู่ และเราขอบคุณพระองค์สำหรับการเจิมสำหรับฤทธิเดชที่พระองค์กำลังเทลงมาอย่างมากมาย เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าในเช้าวันนี้ เราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ที่พี่น้องของเราทุกคนที่กำลังเดินทางมา เขาจะเดินทางมาได้อย่างรวดเร็ว และขอบคุณพระองค์พระเจ้า แต่ใครก็ตามที่กำลังโอ้เออยู่ขอพระองค์ทำงานในใจของเขา ที่เขานั้นจะมีความรู้สึกถูกกระตุ้นขึ้นมาและมานมัสการพระเจ้า พระเจ้าอย่าให้เราทั้งหลายนั้นได้เลือกสิ่งอื่น นอกเหนือไปจากพระองค์ เราทุกคนนั้นจะให้พระองค์นั้นมาเป็นที่หนึ่ง เพราะเรารู้ว่าชีวิตของเราแต่ละคนนั้นจะเป็นพรให้กับคนในครอบครัวของเรา เป็นพรให้กับเพื่อนฝูงของเรา แต่ว่าเราจะต้องอยู่ในการเจิมเพื่อเราจะได้แข็งแรง และการเจิมในตัวเรานั่นแหละจะไปหักแอกผู้คนทั้งหลาย และพาเขามาหาพระเจ้า พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่พระองค์นั้นจะนำพาให้อาจารย์ วิจัยเทศนาพูดผ่านปากของ ผ่านปากของท่าน ขอบคุณที่พระเจ้านั้นจะพูดผ่านปากของท่านมายังชีวิตของพวกเราที่พวกเรานั้นทั้งหลายนั้นจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและชีวิตของพวกเรานั้นจะไม่เหมือนเดิม เราขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนมัสการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนละวีในชั้นเด็ก หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เรานมัสการร่วมกันพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ทั้งวันนั้น เราอยู่ในบ้านของพระเจ้า อยู่ในครอบครัวของพระเจ้า เราจะเต็มไปด้วยความชื่นอกชื่นใจ เราจะเต็มไปด้วยกำลังที่มาจากพระองค์ และเรารู้ว่าตลอดระยะเวลาที่เราจะออกไปทำงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้นพระเจ้า เราจะเต็มไปด้วยกำลัง เต็มไปด้วยความสดชื่น และได้รับความโปรดปรานที่มาจากพระองค์ เพราะเราให้พระองค์มาเป็นที่หนึ่ง มาก่อนสิ่งอื่นใด เมื่อเราให้เกียรติพระองค์ พระองค์ก็จะให้เกียรติพวกเรา เราจึงขอบคุณพระองค์และเราสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณสำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราในการอธิษฐานในเช้าวันนี้คันตระบะกอตระบะเกตระบะกอตระบะกอตระกดิสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกเดละบะบะอีเตละบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระบะบะอุรบะกตระกดิสิกเดละบะกตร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 ะกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระบะบะโคระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระกบะ โคระบะกตระกดิสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกเดละบะกตระบะกตระบะตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกดะอุรบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตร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 ะกดิสิกเดละบะกตระบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะตะอุรบะกตระกดิสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระกดิสิกเดสิกเดละบะกตระบะกตระบะก ฮุรบกะตรกะติสิกะตะละบกะระบกะตรกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะตะละบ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 ะบะฮุรบกะตรกะติสินตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะโตกระบะปะตรกะติสิกะตะละบะอิตะละบกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตะละบะบะฮุรบกะตรกะติสิกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบะบะ ฮุรบกะตรกะติสินติกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะตะละบกะตรกะบะฮุรบกะตรกะติสินตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะตะละบกะตะละบกะตรกะติสิกะติสิกะตะละบะฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา